คิดว่าภาษาพม่ามีความแตกต่างกับภาษาไทยยังไงบ้าง
ก็เรื่องการเรียงคำอะค่ะ อย่างเช่น
ไปแล้วหนึ่งคน
กรรมต้องมาก่อน verb อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอย่างเราเนี่ยก็คือกินข้าว แต่เขาเป็นข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเท่าที่เรียนมารู้สึกยังไงบ้างคะกับภาษาพม่า
สนุกมากเลยครับ
เราคิดว่ามันแตกต่างยังไงกับภาษาไทยคะ
แตกต่าง แตกต่างมากเลย เริ่มตั้งแต่พยัญชนะจนถึงโครงสร้างประโยค แต่ผมว่าง่ายกว่าภาษาไทยนะครับ
ภาษาพม่ามันไม่ได้มีตัวสะกดแบบภาษาไทยแล้วก็มี tense
การเรียงประโยคจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จำศัพท์กันตลอด ตะแลตะลาเม <laughs> จำศัพท์
อย่างแรกคือเรื่องของตัวสะกดแล้วก็เรื่องการออกเสียงค่ะ เพราะว่าภาษาไทยนี่จะไม่มีการออกเสียงโดยใช้แบบหน้าท้องหรือว่านาสิกเท่าพม่า <laughs> หน้าท้องอย่างคำว่านอนอย่างนี้ก็แบบเอกมันต้องมีการเค้นออกมา inner อะไรอย่างนี้
ดีค่ะ